แผน พี่จี อื้อเหรอ วิ่งไล่คุณแผน คุณแผนวิ่งไล่ เหนื่อยเลยเว้ย คุณจี ทำอะไรลูก จะอื้อเหรอ อื้อไง ดูพี่แผนไปก่อนนะครับ พี่จี หาที่อื้ออยู่ จีหาที่อื้ออยู่ครับ นู่นน่ะ อื้ออยู่ <laughs> พี่จีจีอื้ออยู่นะครับ ทำธุระตอนเย็น ก่อนเข้าห้องนอน อันนี้เป็นการออกกำลังกายของพี่แผนนะครับ กินข้าวเสร็จก็จะพาออกมาออกมากำออกกำลังกายนิดนึง พากันกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุที่พี่แผนทำหมันแล้วไม่อ้วน เพราะว่าที่บ้านเราคือ กินข้าวเสร็จต้องให้เด็กๆออกมา รีแลกซ์ร่างกาย พี่แผนก็เลยไม่อ้วน ข้าวจี่ก็เดินออกกำลังกายอยู่นะครับ แต่พี่แผนจะเอนเอเนจีเยอะ คู่ซ้อม คู่ซ้อมของพี่แผน จิจีอยู่ไหนล่ะ มานี่เร็ว มาออกกำลังกายกับพี่แผนหน่อยสิ เธอน่ะ กินแล้วก็มาออกกำลังกายกับพี่แผนเร็ว จีจี ไปขึ้นรถแล้วนะ ไปเที่ยวแล้วนะ ไปหรือเปล่านี่ หาอะไร ฮะ มาวิ่งกับพี่แผนเร็วๆ มาออกกำลังกายก่อนเร็ว ออกกำลังกายหน่อย ไปไหนอีกล่ะ ฮะ พี่แผน ดุกดุยดุกดุย อันนั้นก็ดุกดุยดุกดุย เนี่ย วิ่งออกกำลังกายของพี่จีนะเนี่ย ลิ้นห้อยจะเข้าห้องอย่างเดียวเข้าบ้านอย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวจะเดือนหน้าจะพาไปว่ายน้ำอยู่นะครับ แผลหายละ แผลแห้งละ เหลือแต่หายสนิท ตอนนี้แห้ง แผลปิดแล้ว อืมอะไรอ่ะ กินหญ้าเหรอ กินหญ้าเหรอครับ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย ไปเข้าบ้านไป เรียกพี่แผนดิ